ผนึกกำลังอีกแนวรบ อิหร่านประกาศหนุนเลบานอนฮิซบุลเลาะห์สู้อิสราเอล วันที่ 14 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar การเดินทางของเลขาธิการสภาความมั่นคงสูงสุดแห่งชาติของอิหร่าน อาลี ลาริจานี ได้เยือนเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนแล้วนะคะ หลังจากเยือนอิรักประสบความสำเร็จทั้งการทูตและการทหาร มีการลงนามพันธมิตรความมั่นคง และข่าวกรองในระยะยาวกับอิรัก การเยือนเลบานอนได้พบกับคณะรัฐบาล ซึ่งให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ และทางอิหร่านได้ยืนยันการสนับสนุนอันแน่วแน่ของอิหร่านต่อเลบานอน และรวมถึงแนวร่วมต่อต้านด้วย เขาเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ในการปกป้องอำนาจอธิปไตยของเลบานอนด้วย มาดูว่าลาริจานีเขาพูดอะไรบ้าง เขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เลบานอนต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานใดๆ เรารู้สึกถึงความทุกข์นั้นในอิหร่านด้วยเช่นกัน และขอรับรองว่าจะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนชาวเลบานอนอันเป็นที่รักภายใต้ทุกสถานการณ์ ประกาศขนาดนี้เลยนะคะ พร้อมทั้งยังเสริมอีกว่าอิหร่านมุ่งมั่นที่จะรับใช้เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเลบานอน เขายังได้ยกย่องความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ เขาบอกว่าอิหร่านและเลบานอนต่างมีอารยธรรมโบราณ และตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาสองประเทศมีความสัมพันธ์และการเชื่อมโยงที่ค่อนข้างแน่นแฟ้น มีความสามัคคีที่แน่นแฟ้นระหว่างประชาชนและวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ ลาริจานียังบอกอีกว่าการเยือนครั้งนี้ได้มีการพบปะกับผู้นำระดับสูงของเลบานอน ทั้งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐ นายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา ผู้นำทุกอำนาจทุกฝ่าย ได้มีโอกาสพบกันกับเลขาธิการความมั่นคงของอิหร่านนะคะ เป้าหมายเพื่อหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคี และการพัฒนาในภูมิภาค นั่นคือคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเอง ในการต้อนรับของเลบานอน ประธานาธิบดีอูนแห่งเลบานอนนะคะ บอกว่าเลบานอนต้องจ่ายราคาแพง เมื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้แสวงหาการสนับสนุนจากต่างประเทศ เพื่อต่อต้านอีกกลุ่มหนึ่ง บทเรียนที่ได้เรียนรู้คือพรรคการเมืองหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่ควรถืออาวุธหรือพึ่งพาอำนาจภายนอก รัฐบาลและกองกำลังติดอาวุธของรัฐเท่านั้น ที่ต้องรับผิดชอบต่อความมั่นคงของชาวเลบานอนทุกคน ภัยคุกคามใดๆไม่ว่าจะมาจากอิสราเอลหรือจากที่อื่นๆ ล้วนเป็นความท้าทายสำหรับทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้กับภัยคุกคามคือความสามัคคี นี่ก็พูดเหมือนกับเหน็บอิหร่าน ที่ว่าอิหร่านสนับสนุนฮิซบุลลอฮ์แต่โดยรวมก็แสดงความยินดีขอบคุณในมิตรไมตรีและพร้อมรับความช่วยเหลือของอิหร่านไปด้วยก็คือหวานนะคะในทางการเมืองแต่มีเหน็บเล็กๆพูดถึงว่าเลบานอนอยากเป็นอิสระอะไรเหล่านี้ทางด้านเลขาธิการความมั่นคงของอิหร่านนะคะก็กล่าวว่านโยบายของอิหร่านตั้งอยู่บนหลักการที่ว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคต้องเป็นอิสระและเข้มแข็งเลบานอนนั้นมีความสามารถในการตัดสินใจที่ถูกต้องและอิหร่านปรารถนาให้ประเทศเลบานอนนั้นเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนเขาตั้งข้อสังเกตว่าความแข็งแกร่งของอิหร่านนั้นเกิดจากความสามัคคีของประชาชนและพลังอันยั่งยืนของการปฏิวัติอิหร่านนั่นก็คือเขาก็เห็นด้วยกับความสามัคคีนะคะลาเจรินีเน้นว่าอิหร่านไม่ได้มองมิตรประเทศเป็นเครื่องมือแต่เป็นหุ้นส่วนในวิสัยทัศน์เชิงยุทธศาสตร์ร่วมกันกลุ่มต่อต้านนั้นเป็นตัวแทนของความเชื่อมั่นอันลึกซึ้งและความคิดเชิงยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่งเขากล่าวแบบรวมๆนะคะว่า Resistance นั้นมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นและมองว่าแข็งแกร่งและมีประโยชน์ เลขาธิการสภามั่นคงยังพูดย้ำอีกนะคะว่าอิหร่านไม่แทรกแซงกิจการของประเทศอื่นๆแต่เรายังคงสนับสนุนขบวนการต่อสู้ความอยุติธรรมเสมอเส้นทางที่ฮัสซัน นัสรุลลอฮ์เลขาธิการของฮิซบุลลอฮ์ได้วางไว้นั้นสำหรับฮิซบุลลอฮ์แล้วครอบคลุมทั้งการพัฒนาทางปัญญาและการต่อสู้เส้นทางของฮิซบุลลอฮ์ชัดเจนและจะได้รับชัยชนะนี่พูดชัดเจนนะคะไม่แทรกแซงเคารพในการตัดสินใจของเลบานอนแต่พร้อมสนับสนุนขบวนการต่อสู้อำนาจภายนอกที่มารุกรานลาริจานียังย้ำอีกว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ต้องเข้มแข็งและเป็นอิสระต้องไม่รับคำสั่งจากอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็รู้นะคะว่าคือใครเขากระตุ้นให้ชาวเลบานอนแยกแยะระหว่างมิตรและศัตรูอธิบายถึงขบวนการต่อต้านนั้นเป็นทรัพย์สินที่มีค่าของโลกอิสลามทั้งหมดจุดยืนของอิหร่านนั้นพร้อมสนับสนุนเลบานอนในทุกสถานการณ์และชื่นชมฮิซบุลลอฮ์ที่ยืนหยัดต่อต้านการรุกรานของอิสราเอลยืนยันยังคงสนับสนุนฮิซบุลลอฮ์และประชาชนเลบานอนอย่างถึงที่สุดท่าทีของอิหร่านชัดเจนนะคะว่าหากอิสราเอลเปิดสงครามเต็มรูปแบบกับเลบานอนอิหร่านจะเข้าร่วมศึกด้วยช่วยรบแน่นอน